สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จากคนเมืองสู่คนสวน พระเอกชื่อดังชาคริต แย้มนามเปลี่ยนบทบาทจากคนเมืองสู่คนสวน สำหรับข่าวนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าชื่นชมนักแสดงหนุ่มมากความสามารถมากฝีมือ ผันตัวไปใช้ชีวิตชาวสวนด้วยความสุขที่เรียบง่าย ฉบับลูกเขยคนจันทร์นั่นก็คือชาคริต แย้มนาม ที่ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านงานแถลงข่าวเปิดตัวซิทคอม เปิดเผยถึงความสุขที่ใช่หลังจากครอบครัวได้อบอุ่น และเติมเต็มชีวิต พลิกผันจากคนเมืองไปเป็นคนสวนแบบไม่ต้องรอบั้นปลายชีวิต เจ้าตัวเผยเคยมีความตั้งใจในบั้นปลายชีวิตว่าจะไปอยู่ต่างจังหวัด อยู่จันทบุรี เพราะว่าเรามีที่อยู่แล้ว เราเลยไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงบั้นปลายชีวิต เอาบั้นปลายชีวิตมาใช้ตอนนี้เลย ต้องขอบคุณภรรยาที่คอยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เลยเปลี่ยนวิกฤตช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา สอง ปี ให้เป็นโอกาสพัฒนาและเรียนรู้ เพราะตอนนั้นเราทำสวนทุเรียน มันเป็นรายได้ให้กับเรา ในขณะที่บ้านเมืองไปไหนไม่ได้ เรามีแปลงพืชผักสวนครัว อยู่ในบ้าน อยู่แล้วแทบไม่ต้องเสียตังค์ซื้ออะไรเลยนอกจากเนื้อสัตว์ ทุกอย่างมันเป็นความเรียบง่ายแบบจริงๆ ถ้าเกิดวันหนึ่งโลกจะแตกแต่สุดท้ายแล้ว เราก็น่าจะอยู่ได้ ตอนนี้ก็มีแผนวางแผนจะมีลูกคนที่สอง พยายามทำมาเรื่อยๆ ถ้าต้นปียังไม่มา ก็อาจจะมีแค่ลูกชายคนเดียวพอ เจ้าตัวเผยว่าลูกชายอยากจะมีน้อง เพราะว่าเขาไม่มีเพื่อน ลูกชายอยากได้น้องสาว เขาบอกว่าอยากได้น้องผู้หญิง แฟนคลับก็ชอบความเรียบง่ายของครอบครัว แล้วก็ชื่นชมภรรยาของเจ้าตัวมากขึ้น เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกดี เพราะมันเติมเต็มให้ตัวเขาเอง เราอยากให้แฟนคลับมาสัมผัสสิ่งนี้ได้เหมือนกัน อยากให้คนที่เห็นและแฟนคลับเขามีความสุขไปกับเราด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เน็ตกู๊ดนาว ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ